จากปัญหายอดขายรถกระบะหล่นฮวบ ซึ่งแน่นอนว่า Mitsubishi Triton ก็ประสบปัญหานี้เหมือนกัน ล่าสุดก็ได้เปิดตัวรุ่น Black Edition ที่จะมาพร้อมกับ 4 ข้อแตกต่าง มาดูกันว่ามีอะไรกันบ้าง แน่นอนว่าถ้าพูดถึงชื่อ Black Edition ก็ต้องมีการตกแต่งสีดำ ซึ่งรุ่นนี้จะมีการตกแต่งที่กระจังหน้า กระจกมองข้าง มือเปิดประตู มือจับกระบะท้าย และกันชนหลัง และล้ออัลลอยขนาด 18 นิ้ว ซึ่งแน่นอนว่าก็จะเป็นตามธีมที่ว่าอะไรที่ทำให้เป็นสีดำได้ เขาก็จัดให้ แต่ถ้าพูดถึงสติกเกอร์ แน่นอนว่าจะไม่ตัดเต็มสมัย Triton Athlete โฉมที่แล้ว แต่ก็จะมีสติกเกอร์ Black Edition แปะท้ายมาให้อีกด้วย ซึ่งเอาจริงๆแล้ว ถ้าได้สติกเกอร์แบบนาวาร่าที่ตกแต่งมาให้แบบสาดเต็มแล้วก็ มันจะเป็นการสร้าง character ที่ดีเลยแหละ แต่ถึงกระนั้นตัวบันไดข้างเอง แม้จะไม่ใช่สีดำ แต่ก็จะเป็นการรมให้เข้มขึ้น ซึ่งคาดว่าบันไดข้างนี้เป็นออปชันที่ค่อนข้างจำเป็นเวลาที่จะขึ้นไปในรถ ดังนั้นถ้าเกิดทำสีให้มันดูกลมกลืนแล้วก็อาจจะลำบากเวลามองเห็นก็เป็นได้ ขณะที่สีรถเองก็จะมีเพียงแค่ 2 เฉดเท่านั้นก็คือ สีขาว White Diamond และสีเทา Graphite Grey ส่วนสีดำนั้นคาดว่าพอเป็น Black Edition ปุ๊บ อาจจะถูกกลบรัศมีก็เลย ไม่มีให้เลือกในเวอร์ชันนี้ ส่วนสีเงินนั้นก็อาจจะดูธรรมดาไปเสียหน่อยสำหรับรุ่นที่โชคดีนั้นก็จะเป็นตัว4ประตู Plus Ultra Gear Auto ซึ่งจะเป็นตัวท็อปสุด แน่นอนว่ามีความต่างจากรุ่น Prime หลายอย่าง ตั้งแต่ไฟหน้าและที่ปัดน้ำฝนทำงานอัตโนมัติ เบาะคนขับปรับไฟฟ้าพร้อมระบบดันหลัง พร้อมมือจับสำหรับคนขับ ส่วนระบบปรับอากาศจะมาเป็นแบบแยกส่วน พร้อมแอร์หลังครบ ส่วนเครื่องเสียงแม้จอเล็กลง และไม่รองรับ Mirror Link แต่ก็จะมาพร้อมกับ Apple CarPlay แบบไร้สาย และมีลำโพงเพิ่มขึ้นเป็น 6 ตำแหน่ง อัปเกรดถุงลมนิรภัยเป็น 6 ตำแหน่ง พร้อมระบบความปลอดภัย Diamond Sense ประกอบไปด้วย ระบบเตือนการชนด้านหน้าพร้อมเบรกอัตโนมัติ ระบบไฟสูงเปิดปิดอัตโนมัติ ระบบตัดกำลังเมื่อเผลอเหยียบคันเร่งผิด พร้อมกับระบบช่วยถอยจอดอย่างกล้องและเซ็นเซอร์รอบคัน แน่นอนว่าขุมพลังก็จะมาพร้อมกับเครื่องคลีนดีเซล 2.4 ลิตร กำลัง 184 แรงม้า แรงบิด 430 นิวตันเมตร มีเฉพาะเกียร์ออโต้ 6 จังหวะ และขับเคลื่อนล้อหลังเท่านั้น เนื่องจากเป็นรุ่นขับหลังทำให้ไม่มีระบบ AYC Mitsubishi Connect และโหมดการขับขี่ทั้ง 7 ซึ่งก็สงวนให้กับรุ่นขับ 4 เท่านั้น เนื่องจากว่าความแตกต่างทั้งหมดมีแค่รมดำตามจุดต่างๆ และสติกเกอร์ Black Edition บริเวณกระบะท้ายทำให้ราคานั้นอยู่ที่ 127,000 เท่าเดิม ถ้าเกิดใครสนใจไปดูตัวจริงได้ที่โชว์รูม Mitsubishi ทั่วประเทศกันได้เลยครับ